กลับจากเกาหลี คิดว่าจะมาเอาดีทางการเกษตร นะครับ มาได้ห้าเดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่มาจากเกาหลีนะครับ คิดว่าจะมาเฮ็ดเกษตรมาผสมผสาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด อิหยังต่างๆที่เฮาเคยเห็นในคลิป นะครับ ก็บ่ทันรู้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดไปจังไดมาจังได ยังจับจุดหยังบ่ทันได้เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ออกมานอนไฮ่นอนนาคือเก่า นอนนาได้สี่มื้อห้ามื้อแล้วกับยายตุกนะครับ ยายตุกก็มานอนนานํได้ออกมานอนนาแล้วก็ บรรยากาศดีเย็นกำลังเย็นหนาวเลยล่ะมันเถาะเออ เนี่ยกำลังดังไฟไปถ่ายยายตุกยายตุกกำลังเอาแนวกินออกมาอุ่นนะครับ แต่ความตั้งใจกลับมาจากเกาหลีแล้วก็ คิดว่าสิมาเฮ็ดเกษตรนั่นละ ถามว่าตอนนี้เฮ็ดอิหยังแล้ว นะครับ แนวเฮ็ดตอนนี้ก็ ปลูกบัก แตงปลูกบักถั่วปลูกข้าวโพด บักถั่วเอามาจากเกาหลีก็บักถั่วดำก็ ก็บ่ค่อยโอเคปานใดนะครับเพราะว่าดินมันคนละอย่างกันมันบ่ค่อยงามปานใด นะครับน่าจะเฮ็ดน่าจะเอาไหมนะครับ ปลูกบักถั่วก็ได้กินอยู่ก็ได้ขายบ้างเล็กน้อย นะบักถั่วผมก็กำลังได้เก็บบักแตงก็ได้ขายบ้าง มันบ่ทันได้หลาย แต่มาใหม่ๆแรกๆก็มาขายตะไคร้ตะไคร้ที่ยายแล้วปลูกไว้นะครับ ก็ได้เงินเนี่ย เล็กน้อยนั่นล่ะ ก็เบิ่งแล้ว ผมก็มองว่า เฮาสิมาเอาดีทางนี้คิดว่าสิให้มีเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำคงสิยากนะครับ คนที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าประสบความสำเร็จ เฮ็ดแล้วเขาเจ้ามีเงินคือเขาเจ้าขายเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ นะขายต้นพันธุ์ ขายกล้าต้นไม้ ขายเกี่ยวกับ ลูกปลาพันธุ์ปลาอหย่างต่างๆที่เป็นสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็ขายพันธุ์ขายหยังไป ขายบักหอยก็ขาย เกี่ยวกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บักหอยจังซี่เขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าได้อีหลีนะครับ แต่ว่าเฮาที่สิมาปลูก แล้วก็ขายอีหลีอีหลอนี่ อันนี้ก็ต้อง ศึกษากันอีกหลายเติบนะครับเพราะว่า มันบ่คืออย่างเกาหลีเขาเกาหลีเขามันมี คืออย่างเฮ็ดนาสิเขาก็มีประกันเนาะครับเนาะ ปลูกของปลูกหยังจังซี่เขาเจ้าก็จะมีกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสหกรณ์เขาเจ้าอันนั้นมันก็ ปลูกหยังก็เขาเจ้าก็ได้ขายนะครับ แต่ว่าเฮามาอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันจังซี่ก็ ผมว่ามันก็ยากยากแน่จักหน่อย นะ เฮาสิเฮ็ดเป็นธุรกิจเฮาสิเฮ็ดเป็น แบบหลายๆเลยจังซี่เฮาก็บ่ทันได้รู้ว่าตลาดของเฮาสิไปในทิศทางใดนะครับ ก็ต้องรอเบิ่ง แล้วให้แล้วหน้าเบิ่งซะก่อน แนวอื่นก็บ่ทันได้เฮ็ดนะครับ ธุรกิจหยังก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังนะแต่ว่าก็ว่าสิเฮ็ดร้านเค้กให้ลูกสาวนะกำลังถมดินถมที่ สิเฮ็ดร้านให้ลูกนะครับ แล้วก็ว่าสิเอาแก๊สเอาหยังมาลงอยู่นะครับแต่ว่าก็รอให้สถานที่มันพร้อมก่อน นะครับสถานที่ตอนนี้ยังบ่ทันได้พร้อมมันก็ต้องไปขอไปหยังให้มันถูกต้องตามกฎหมายที่เฮาสิเฮ็ดอิหยังเนาะครับพี่น้องเนาะ เรื่องเกษตรนี่ก็ต้องศึกษากันอีกหลายเติบ ศึกษาเรื่องการเฮ็ดจังไดให้มันได้ผลผลิต นะครับเพราะว่า บ้านเฮากับของเกาหลีมันมันบ่คือกัน ดินบ้านเฮามันก็เป็นจังนึงนะ อันพวกผมพากันใส่อินทรีย์จังซี่ก็โอ้ยเอาตั้งแต่อินทรีย์ไปฉีด มันบ่ค่อยอยู่ นะ นอนก็บ่ค่อยอยู่เพียก็บ่ค่อยอยู่ ซ้ำเป็นหนูร่องยาละผมร่องให้ยายตุก อืมเราไปเห็นในคลิปเขาเอาสมุนไพรตัวนั้น เอาเราเอายาสูบหยังมาใส่ผมก็ไปฉีดอยู่พ่อปานนั้นมันก็บ่ค่อยอยู่นะครับพี่น้อง มันก็อยากเป็นสิ่งที่ยากแน่จักหน่อย นะเฮาสิมาเฮ็ดเกษตรก็ได้ มันสิมาเลี้ยงสัตว์นี่ก็บอกบอกเลย เลี้ยงเป็ดนี่เป็ดที่ตากับยายเพิ่นเลี้ยงไว้นี่ เปลืองคัก เปลืองก็คน ขนาดเจ้าของโรงสีเขายังบ่เลี้ยงเลยเป็ดน่ะเป็ดเทพ กินคักพี่น้อง ผมนี่ไปหาผักบุ้งไปหากล้วยมาหั่นมาสับอยู่เฮ้ยแต่ละมื้อนี่ ซื้อห้ำหมดหลายกระสอบแล้วอาหารก็หมดหลายแล้ว จักสิได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นค่าอาหารค่าห้ำวันต่อไปเลี้ยงเป็ดเทพนะครับเปลียงคัก คันเสียมาไว้หน้านี่ให้มันมาหากินปูกินปลากินกุ้งกินหอยหมาก็หลายบาดนี่ นี่ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดจังไดบ่ทันได้ ว่าสิขยายต่อหรือเปล่าแต่แนวที่มันเลี้ยงง่ายตอนนี้ก็คือบักหอย <laughs> บักหอยเชอรี่นี่โอ้ยแพ้บักคักพี่น้องว่าแต่เฮามีผักบุ้งให้มันกิน นะครับนี่ล่ะ สำหรับผู้ใดที่ยังอยู่เมืองนอกคิดว่าเออสิกลับมามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเออมาอยู่แบบผสมผสานเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลอยู่แบบพอเพียงหยังนี่เออมาลองเบิ่งครับมาลองเบิ่งก่อนนะครับเด้อ ผมกับยายตุกมานี่ห้าเดือนกว่าบ่ทันได้เซาจักเทื่ออยู่ ยังบ่ทันรู้อยู่ว่าเจ้าของสิไปจังไดมาจังได เออยังจับจุดยังบ่ทันได้เลย แต่ผู้ใดอยากลองก็มาลองเบิ่งก็ได้นะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ติดตามกันตอนต่อไปพวกผมก็เฮ็ดไปนำศึกษาไปนำ ถ้าทุนบ่หลายอีหลี ก็ยากนะครับ นะเฮาบ่แม่นมีเงินดงเงินเดือนคือสมัยแต่ตะกี้คือจังครูจังเจ้าจังนายเขาเจ้าเป็นข้าราชการเขาเจ้าก็เอาเงินเอาหยังออกมามาเฮ็ด สะสมไปเรื่อยๆของเฮากลับมาเริ่มต้นศูนย์จังซี่ก็ยากยากแน่ นะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นแบบใดใครมีประสบการณ์แบบใดก็คอมเมนต์ได้ได้ครับเด้อ อืมรอแจ้ตุกเอาแนวกินมาอุ่นอยู่ผมก็ได้หากก็ขึ้นมาจากไปเผาทาน ทานว่ามีใส่แล้วนะครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องแค่นี้ผู้ใดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาได้ใครมีความคิดเห็นแบบใดคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับนอนหน้าบรรยากาศดีขนาดนี้พี่น้อง กางเต็นท์นอนเลย นอนเต็นท์เลยนะครับผม นี่ <coughs> บรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็ได้ลง <coughs> เกี่ยวเขาแล้วละอากาศกำลังเย็นเลยครับผมสวัสดีครับ